บิวครับมายิงประตูแรกมาแล้วนะครับ ช่วงหนึ่งวินาทีนะครับจัดใครให้ครับบิวครับ ยิงลูกนี้มาไม่ได้ลุ้นครับ บิดครับเปิดมาให้ดอมดอมพลิกไปได้แล้วครับดอมครับมาแล้วครับนี่ตัวทำเกมของเครือข่าย ไอ้ ผู้รักษาประตูเล่นครับบิว วันนี้ครูศึกหนักนะครับ เจอแชมป์เก่าสองสมัย ผู้ไทยเจริญจะมาที่คู่แดงคู่แดงเปิดมาริมเส้นลูกนี้ หมายเลขห้าสิบครับ เปิดย้อยๆไปให้ที่เกตถึงหรือเปล่าครับเกตกระดกจังหวะเดียวเรียบร้อยเลยนะครับโอ้โห เปิดย้อยๆไปให้ที่เกตถึงหรือเปล่าครับ เกตกระดกจังหวะเดียว เรียบร้อยเลยนะครับโอ้โห หนึ่งศูนย์ นะครับครูเครือข่ายไทยเจริญขึ้นนำครับ เริ่มเกมใหม่ครับเพิ่งเริ่มเล่น ทีแรกเลยนะครับโอ้โห ยี่สิบสาม มาให้ดอมไม่ถึงครับ ครูเครือข่ายตัดบอลได้ บีทครับหมายเลขสิบสี่บีททะลุช่องมาลูกนี้ว่าไงครับโอ้แล้วนะครับ การหน้ากอกเขตโทษ ครั้งแรกของ เครือข่ายสุขภาพครับ
เดี๋ยวขอจากรูปนะ
วิดีโอ
ขอจากรูปนะ
ไออัดวิดีโออยู่
แต่ที่ว่าซุปเปอร์สตาร์อยู่
ซุปเปอร์เตอร์ตายยังคือมาอยู่ข้างใต้พี่ <laughs> คือไปตีในสนามฝน ครับผม
ดอมอีกแล้วครับดอม
ไม่เก่งไงไทยนะไม่เก่งไงไทย
ปั่นซ้ายโอ้โหติดบอลนะครับติดหมายเลขสิบห้ายิงจังหวะหนึ่งนะครับ สีปล่อยเล่นต่อไปก็เปิดเข้ามาไหนไม่มีอะไรครับขู่เครือข่ายโยนโด่งจังหวะเดียวมาลูกนี้ หมายเลขสิบเก้าเกตเข้าไปกด กลางเข้ามาหมายเลขสิบของครูเครือข่ายมง ครูเครือข่ายได้บอลนะส่งกลับหลังมาลูกนี้หมายเลขสิบสอง เปลี่ยนแกนมาด้านซ้ายนะครับเลขห้าสิบ แดงโยนจังหวะเดียวเข้ากลางไปให้ที่เกตผู้ทำประตูแรกโอกาสมาอีกแล้วหรือเปล่าครับ เลขห้าสิบ บอลอยู่ลูกนี้ครูเครือข่ายสุภาพเคลียร์บอลออกมา ออกไปที่ดอมริมเส้น วันนี้ครูช่วยกันดีครับวันนี้น่าจะมาเต็ม เห็นครับหลอกลูกนี้ เปิดเข้ามามีไม่ทันหรือเปล่าครับทันครับเปิดเข้ามาลูกนี้ เสน่ห์เคลียร์บอลมาจังหวะเดียว ส่งเข้ามาครับ เกตโดนจังหวะเดียว บอลยังอยู่ลูกนี้ ดอมก็ยิงจังหวะเดียวนะครับคือกลางสนามนี่ปั่นฟรีคิกมาแล้วครับ ยิงฟรีคิกดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์กับ ผู้รักษาประตูที่เซฟดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์ครับเจอกันนัดนี้บอกได้เลยมันครับ สายโยนของโขงมาลูกนี้ว่าไงครับโอ้โห โอ้สูงได้เปรียบครับครูเครือข่าย เดี๋ยวโยนโด่งมาจังหวะเดียว มาที่ดอมโอ้ลูกนี้เลยไปครับครูเครือข่ายตัดบอลกลับมาได้ที่เกต เกตใส่ก้อยไปลูกนี้ด้านขวาไม่ไม่ถึงครับ ลูกนี้ ครับ
ครับผมรบกวนเจ้าหน้าที่อบต เปลี่ยนสกอร์ฟุตบอลด้วยครับผม ทางเจ้าหน้าที่ของอบตเราครับผมเพิ่มสกอร์ที่ บริเวณจุดเปลี่ยนสกอร์ด้วยครับผม
ฟรีคิกหมายเลขแปดยิงโค้งๆลูกนี้ชนเสาก็ได้ออกมาครับโอ้โห โอ้ลูกนี้มองไม่เห็นบอลครับ เสียบอลจังหวะเดียวมา ครับโอกาสของเครือข่ายสุขภาพไปแล้วครับไปแล้วค่ะครับเอาครับ หมายเลขห้าจะป่าไม่ผ่านครูแดงครับตัวกันของครูไทยเจริญ เปิดมาลูกนี้ไม่มีใครครับครูเครือข่ายได้บอล ออกมาด้านซ้ายให้หมูแดงครับ หมูแดงเปิดมาริมเส้นไม่มีใครครับลูกนี้ เครือข่ายสุขภาพตัดบอลกลับมาครับแหมไปกดดันสองคนเลยทีเดียวครับ จะออกมาแกะเพสซิ่งได้หรือเปล่าครับ เคลียร์บอลทิ้งไหมจังหวะเดียว ไปลูกนี้ติด ดอกหมายเลขสิบเครือข่ายสุขภาพ ได้บอลอยู่ลูกนี้จะไปเองเนี่ยเปิดมาสวยครับ สอนรามสอนรามทะลุช่องมาไม่มีใครครับลูกนี้ ขายได้บอลอยู่ครับหมายเลขสิบเอ็ดจะเปิดเข้าไปในลูกนี้โอกาส อีกครับ อีต่อสัก ที่เกตตัดบอลมาสวยครับโอ้โหลูกนี้ยังได้บอลอยู่หมายเลขเก้าสิบเก้า ของครูเครือข่ายโยนเปลี่ยนมาให้หมายเลขห้าสิบ เพื่อนแล้วจะทำไงครับตอนนี้ โยนเปลี่ยนแกนไปยัดไหนนะครับโอ้ลูกนี้ เมโยนโด่งๆขึ้นมาลูกนี้ เหลือสิบสองของคู่ ใครสุภาพจะได้ทุ่มเข้ามาให้ที่ดอมดอมพลิกมาลูกนี้บังบอลไว้ ต่อสักก็ว่าไงต่อสักเปิดแหม กึ่งเปิดกึ่งยิง ตั้งเตะจากประตูขึ้นมาครับ โด่งมาที่ต่อสัก หมายเลขสิบแปดครับออกไปริมเส้นให้วิไลวิไลไม้งาม วิไลพันษาครับ ชมกันต่อครับหมายเลขเก้าสอนราม
ดอมครับดอมมาแล้วเปิดใช่ไหมจะเปิดไม่ทะลุครับ ดอมนี่ได้บอลอยู่หมายสิบ กระชากไปเองไม่ผ่านคู่แดงครับนี่ครับแม่ความเก่าครับ สายมือลูกนี้ผ่านด้วยซ้ายติดไปเลขสิบห้าเด้งออกมาครับ ได้บอลอยู่เปิดไปหมายเลขสิบห้าเขี่ยวมาจังหวะเดียวเลยนี่ครับลูกนี้ฐานันนะครับ เน่หมายเลขห้าสิบสี่มองแล้วโยนขึ้นไปให้สอนรามหลุดไปโอ้โห เกมกันต่อบิวเปิดมาโด่งๆลูกนี้ วิไล เข้ามาหมายเลขยี่สิบสองครับตัดบอลได้ครับต่อศักดิ์ต่อศักดิ์มาให้ ดอมดอมยังปั๊มบอลกันอยู่กับฐานัน สอนรามได้บอลครับของ เครือข่ายสุขภาพเอามาฉกไม่ได้ครับหมายเลขเก้าสิบเก้าศักดิ์ชัย เกตเกตกระโดดไปสวยครับลูกนี้เกตมาอีกแล้วครับ เกตไปขาหลอกตัดไปด้านขวาลูกนี้จะไม่ไม่เปิดครับ เพื่อนแล้วสวยครับหมายเลขเก้าสิบเก้าฐานันศักดิ์ชัยครับศักดิ์ชัยกระชากเข้าไปศักดิ์ชัยโอ้โหลูกนี้โดนสกัดออกมาได้ครับ ไหลได้บอลอยู่ลูกนี้เปิดไม่ดีครับ ได้เล่นต่อครับลูกนี้ดอม ขายสุภาพดอมไฟขาหลอกออกมาให้กับสอนราม วันนี้ครูเครือข่ายช่วยกันดีครับต่อศักดิ์ครับหมายเลขสิบสี่ออกมาริมให้สอนราม สอนรามมองให้ต่อศักดิ์อยู่ครับ ต่อศักดิ์มาให้สอนราม อานันต์ส่งกลับมาให้บิวครับ โยนจังหวะเดียวมาติดเสน่ห์ครับ หมายเลขสามสิบเอ็ดอภิวิทย์ เทพส่งคืนหลังมาที่ฐานันครับ ดึงเกมดีครับครูเครือข่ายนะครับ เปิดมาลูกนี้ไม่ดีครับ เปิดตัวครับ ทางบ้านแกก็ดีครับ อยู่โยนจากประตูขึ้นมาครับ ใช่ ณัฐพงษ์ลูกนี้ บอลครับ ผู้ไทยเจริญจะได้ฟรีคิกนะครับเกือบถึงกัน ยิงลูกนี้ลูกใสๆโอ้โห ลูกมัน นี่ว่าไงครับกูเครือข่ายบังบอลไว้ ไว้จะตอกส้นครับ ต่อศักดิ์เปิดสวยครับแหมลูกนี้แต่มันแรงไปนิดเดียวครับ โอ้โหนี่ก็ตรงนี้เจ็บไปขึ้นปัญหา
ครับผม ครับสำหรับการแข่งขันสนุกเกอร์นะครับทีม ดูแลในส่วนของการตั้งลูกด้วยนะครับท่านไหนที่เป็น
กี้นะครับ เดี๋ยวพักครึ่งครับขออนุญาตไปเยี่ยมชมนิดนึงครับ นี่ครับ ขายสุขภาพ วิไล ณัฐพงศ์ณพลจับบอลลั่นยาวไปนิดเดียวครับเอาเลยครับหมายเลขห้าสิบ สุมิตร กับหลังมาหมายเลขสามเยเปิดมาลูกนี้ติดหมายเลขสิบเอ็ด ลาม พี่ดอมครับ ดอมโยนด้วยสายโค้งๆเนี่ยมา โด่งขึ้นมาลูกนี้แต่จังหวะเดียวขึ้นมาก็ให้กับหมอเจีย โดนเปลี่ยนแกนไปลูกนี้นี่ดีครับลูกนี้ เดี๋ยวครับที่ลงไปใหม่ครับหมายเลขสามสามสายลมครับ สายลมเปิดไปให้หมายเลขเก้าสิบเก้าสับขายแรงไปครับลูกนี้ เริ่มต้นเกมขึ้นมาสนุกเลยนะครับตอนนี้เหนื่อยๆไปนะฮะ สองทีมนะโอกาสเข้ามาสองประตูยังไม่มีเลยครับ เปิดมาก็แรงออกไปอีก เลขสามสามสายลมสายลมบังบอลไว้ลูกนี้สายลมไปแล้วครับสายลมมองเพื่อนแล้วเปิดไม่ดีครับลูกนี้ ต่อศักดิ์ ต่อศักดิ์ทะลุช่องขึ้นมาลูกนี้โอกาสว่าเปิดสั้นๆมาแหมจะให้สอนรามได้บอลอยู่ครับ เขี่ยบอลจังหวะเดียวออกมาครับ ดอม ดอมเปิดโค้งโค้งไปเสาสองมา โอ้ ตัวใหญ่นะครับลูกนี้ ผ่านยากครับฐานนันนะหมายเลขสิบห้า มาให้ดอม เปิดพื้นไปไม่ผ่านครับลูกนี้ ยังไม่ออกด้วยนะครับบังบอลอยู่ครับตอนนี้ณัฐพงศ์คืนกลับหลังมาหมายเลขสิบเอ็ด จังหวะเดียวขึ้นไปครับ เครือข่ายเคลียร์บอลจังหวะเดียวมา ต่อศักดิ์ต่อศักดิ์จะทำประตูเพิ่มได้ไหมครับต่อศักดิ์เปิดมาไม่ผ่านครับ ไม่ทะลุ นี่ทันหรือไม่ออกครับไม่ทันครับโอ้สายลม วิไลครับ ไหลมาให้ดอม ใส่ขาหลอกกระชากไปเองผ่านหนึ่งไม่ผ่านสองครับเอาครับนันพงษ์ได้มาที่ดอมอีกครั้งหนึ่ง กระชากไปเองดอมยิงก็ขาลูกนี้แม่ ไม่ถูกอะไรเลยครับลูกนี้
เป็นการเจอกันระหว่าง ไทยอำเภอนะครับพบกับอบตไทยเจริญนะครับก็ น่าจะ เต็มทีมคูณทีมกว่านะครับก็วันนี้ก็
ขอยังอยู่ที่ครูชัยเจริญนำเครือข่ายสุภาพหนึ่งประตูต่อศูนย์นี่ครับ นี่แฮนด์บอลนะครับเครือข่ายสุขภาพ ได้ฟรีคิกขึ้นไปครับ วิไลวิไลเล่นสตันมาที่ต่อศักดิ์ ต่อศักดิ์เปิดทะลุมาให้สอนรามหมายแล้วครับกระชากไปแล้วสอนรามสอนรามเปิดเข้ามาในติดโอ้โห โอ้โด่งๆมาได้มงหรือเปล่าโอ้โหเป็นตัวใหญ่จริงครับบิว โดดขึ้นมารับคนเดียวเลยไม่กระฉอกด้วยนะครับ สายลมเกี่ยวบอลลงได้หรือเปล่าครับ สายลมกับเสน่ห์ นะครับสิบทุ่มเข้าไปครับครูเครือข่าย สายลมสายลมคืนกลับมาให้หมายเลขห้าสิบตั้งป้อมและโยนโค้งๆไปไม่มีใครครับโอ้วิไลวิไลนะครับเคลียร์บอลออกมา มาที่ณัฐพงศ์ ดูวันนี้ทำให้เห็นบ่อยครับ โอนโค้งโค้งไว้เข้ามือผู้รักษาประตูครับแม่
ครับก็เรียนเชิญนะครับท่านนายอำเภอนะครับถ่ายรูปร่วมกับทีมงานนะครับในส่วนของไทยอำเภอนะครับวันนี้ถ้าท่านนายอำเภอถ่ายรูปด้วยนะครับวันนี้ต้องสามแต้มนะครับ เข้ารอบนะครับก็มีท่านปอเก่งนะครับ วันนี้คุมทีมเองเลยนะครับ
โอ้ลูกนี้หลุดมาครับโอ้โหยังดีครับทะเลยังอยู่ เปิดมาให้กับณัฐพงศ์ ขอเชียร์ครับ เปิดไปที่หมายเลขอะไรครับโอ้โหคืนกลับหลังมาที่ต่อศักดิ์ต่อศักดิ์ต่อศักดิ์กลับไปที่ดอม ดอมลูกนี้โอ้โห นี่ครับ เรื่องครับหนึ่งเหลืองครับ ลูกนี้หลุดไปแล้วนะครับมาน่าเสียดายครับ ลูกนี้เลียดไปติดกำแพงนะครับมันก็ได้ออกมาตรงนี้ ตัดเข้ามาจะได้ยิงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ติดอีกครับ เปิดออกมาริมเส้นให้หมายเลขสิบเอ็ด ที่ดอม กระชากเข้ามาสวยครับยิงด้วยขวาลูกนี้หล่นพื้นนะครับทันไหมครับทันครับทันไหมครับ โอ้ไม่ทันครับ มีผู้ตัดสินว่าไงครับ อาจจะให้เตะมุมนะครับลูกนี้พัดบอลออกไปครับ เตะมุมขึ้นมาครับดอมเครือข่ายสุขภาพ โยนมาหน้าประตูต่อสักชาร์จไม่โดนครับโอ้โห ผ่านขาไปเฉยครับลูกนี้ เตะโด่งขึ้นมาลูกนี้แหมน่าจะออกหรือเปล่าครับ แต่ทุ่มเข้ามาครับ นัทพงศ์ โอ้ส่งคืนหลังไม่ดีครับเอาแล้วครับ โอ้โหเปิดมาลูกนี้ ไม่ได้ลุ้นเลยครับ
มันล้นโพดทีมเจ้าน่ะ
ไม่ดีครับหมายเลขเก้าสิบเก้าโยนตัดโยนลูกนี้มาเข้ามือผู้รักษาประตูวัชรพงศ์นะครับโอ้โหศักดิ์ชายนะครับ ให้ผู้รักษาประตูออกมาไกลนะหญิงจังหวะเดียวเลยนะครับ หาที่ดอม ขายสุขภาพ ยังไม่ผ่านกำแพงเลยครับวันนี้ดอม หญิงโอ้โหเต็มข้อเลยลูกนี้ครับมา ขายสุขภาพจะได้ทุ่มเข้ามาครับหมายเลขสิบห้าวิไล ออกมาช่วยดีครับวิไลหมายเลขห้าสิบหกของเครือข่ายสุขภาพ เปิดมาเลียดๆจะพลิกไปได้ไหมครับไปไม่ได้ครับต่อศักดิ์ได้บอลลูกนี้เปิดมาให้ที่ดอมดอมว่าไงครับโอ้โดนชนอีกแล้วครับ ดอม ยิงติดกำแพงครับโอ้โห แผนบอลเนี่ยกระเถิบเข้ามาใกล้หน่อยครับ เข้ามาใกล้อีกหน่อยนึงครับ ใกล้จะหมดลงนะครับมาเติมขึ้นมาเยอะเลยทีเดียวตอนนี้ ปั่นด้วยซ้ายโค้งโค้งฉลับโอ้จนเสาโอ้โห โอ้โหยิงแรงนะก็แล้วนะยิงเบากันแล้วโยนโด่งๆขึ้นมาลูกนี้ซันเน่โอ้โหมาถึงหมายเลขสิบเอ็ดตั้งป้อมแล้วหรือเปล่าครับใหม่ครับ ออกตัดเข้ามาไหนเปิดไปไม่ดีครับโอ้โหน่าเสียดายจังหวะนี้ อยู่ครับครูแดงครับนี่ แบ็กซ้ายตัวกันของทีมครูไทยเจริญครับครูแดง ดอมครับบังบอลอยู่ดอมดอมว่าไงครับจะยิงเองไหมยังไม่ยิงครับแข็งแกร่งครับดอมโอ้ยเปิดมาสวยครับ แต่ผู้รักษาประตูนะครับเจ้าบิวนะครับ โอ้จบเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับทีม ครูเครือข่ายไทยเจริญครับนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นี่ครับ มาชมฟุตบอลหญิงกันต่อครับคู่นี้นี่ครับไทยอำเภอครับ อบตไทยเจริญนะครับเสื้อเหลืองครับสกอร์ยังอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับยังไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำครับคู่นี้